สวัสดีค่ะ รถเข้าใหม่อยากขายค่ะ รถเด่นประจำเดือนนะคะ วันนี้พี่อยู่กับพี่ขวัญนะคะ Hyundai H-1 นะคะ Deluxe นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง กระจังหน้าโฉมนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่ารังผึ้งนะคะ ผึ้งค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้จะตรงปีตรงรุ่นเขาเลยนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ สีดำสีเดิมค่ะ ที่แน่ๆ รถบ้านจ้ะ ที่แน่ๆ รถบ้านค่ะ รถบ้านข้อดีของเขาก็คือคันนี้พี่ขวัญบอกเลยนะ ภายนอกเป็นอย่างนี้ ภายในกิฟมาก เจ้าของดูแลดีมากค่ะนะคะ พี่ขวัญแจ้งนิดนึงค่ะ จะดูคันนี้ request ส่วนตัวนิดนึงนะคะนะคะ request ส่วนตัวนิดนึง เนื่องจากบอสอาจจะเอาไปใช้อยู่ประมาณประมาณ สองถึงสาม วันนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดจะดูรีบโทรด่วนเลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้รีบติดต่อพี่ขวัญด่วนเลยนะคะ โคมไฟนะคะ สว่างจ้าแน่นอนกับเอกลักษณ์ของ Hyundai H-1 คือให้ไฟมาดวงใหญ่ครึ่งลำเลย ให้ไฟมาดวงใหญ่ครึ่งลำเลยนะคะ เนื่องจาก Hyundai เป็นรถตู้ รถตู้ที่ออกแบบมาเรื่องระบบ ออปชั่นในการ safety รอบคันอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และเป็นรถที่นั่งสบาย นั่งแล้วจับแต่ต้องได้ไม่แพงเกินไปนะคะ คันนี้พี่ขวัญกล้าพูดว่าไม่แพงนะคะหนึ่งรถบ้านนะ ไม่มีชนเลยนะ ไม่มีเฉี่ยวเลยนะฮะคันนี้ประวัติดีมากค่ะ เจ้าของดูแลภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลย เดี๋ยวพี่ขวัญขึ้นแทบจะไม่กล้าขึ้นนะคะ เพราะว่ามันสะอาดจริงๆนะคะ คันนี้รถบ้านรถเดิมยางใหม่เลยค่ะ คุณลูกค้านะ ยางลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลยค่ะ ดอกยางยังเหลือเติมดอกยางเหลือเยอะเลยค่ะ คุณลูกค้านะ มือจับโหรถใหม่มากๆเลย ใหม่แม้กระทั่งยางนะคะคันนี้นะ คุณลูกค้าค่ะดูสิ ดูเหมือนรถยางปีเก่าแต่ใช้งานน้อยมากค่ะ ดูสภาพยางนะคะ ยังใช้ต่อได้เลยนะคะ โอ้โห ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณลูกค้าว่าคันนี้นะ คุณลูกค้า จะได้อะไรไปบ้างนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ พี่ขวัญบอกแล้วว่าคันนี้ไฟเลี้ยวติดกับกระจกนะคะ มองง่ายชัดเจนนะคะ โครเมียมใหญ่เต็มมือมาก โครเมียมใหญ่เต็มมือมากนะคะ คุณลูกค้านะ ว้าว สิ่งที่พี่ขวัญชอบคันนี้คือ ไม่ใช่ภายนอกนะคะ เป็นภายในค่ะ คุณลูกค้านะคะ เป็นภายในค่ะหนึ่งสะอาดสะอ้านนะคะ สวยค่ะ ไม่มีรอยค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ เบาะเดิมด้านหน้าเป็นเบาะฮุนไดจากศูนย์นะคะ มีรูระบายอากาศนะคะ มีเบาะนั่งเสริมด้านข้างนะคะ คุณลูกค้า ไม่นั่งก็พับลงนะคะ คันนี้นะ สงวนราคากันเลยดีกว่าค่ะ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะคะ ตัวดีลักซ์นะคะ คุณลูกค้า เอาไปราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้สวยๆแบบนี้เลย <coughs> พรมรอบคันค่ะ มือจับ แน่นมือดีจัง ลายเชื่อไหมว่าพี่ขวัญชอบอะไรดูดิเขาออกแบบนะคะเหมือนเหมือนเหมือนพรมที่ มีการสานเย็บอะค่ะละเอียดมากเนี่ย
เหมือนเสือ
<coughs> ใช่
ลายเดียวกับเสือ
ลายเดียวกับเสือที่สานเย็บละเอียดละเอียดละออมากๆเลยค่ะคุณลูกค้านะ <coughs> ทำไมไอเนี่ย <coughs> นะคะ ละเอียดละออมากๆเลยแล้วดูดีมากๆเลยคันนี้ด้านในเป็น วี ไอ พี นะคะคุณลูกค้าเป็นเบาะ วี ไอ พี ค่ะนะคะนั่งได้นะคะนะด้านหลังสามคนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดท่านใดที่อยากได้ Hyundai H-1 เบาะ วี ไอ พี แนะนำคันนี้เลยค่ะ
ถ้าจะเรียกเรียกดังๆนะพี่โอ๊ตนะเปิดโฟนไว้
หกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
แต่ว่าใส่กระเป๋าเสื้อไว้อยู่
ที่แน่ๆคันนี้เด่นมาก่อน
เพราะถ้าจะเรียกเรียกดังๆ
เหลี่ยมรถสวยมากนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เนี่ยดูน็อตสิไม่มีขยับเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่มีรอยสนิมนะคะและสภาพรถดูดีมากๆเลยนะคะถ้าใดที่ได้ไปเนี่ยพี่ขวัญกล้าพูดเลยว่าพอใจในสภาพรถมากๆขนาดพี่ขวัญมองตรงนี้นะสะอาดสะอ้านตามากๆเลยค่ะมือจับพยุงแผ่นขึ้น ไม่มีช้ำเลยไม่มีรอยเลยนะคะคุณลูกค้า นี่คือรถปี สองพันสิบสอง นะรถสวยค่ะนะคะล็อกเด็กนะคะประตูน็อตกิ๊บเกิบอยู่ครบหมดค่ะคุณลูกค้าถือว่าคันนี้ใครได้ไปหนึ่งได้รถบ้านสองภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยเหมาะกับผู้บริหารนะคะเหมาะกับครอบครัวค่ะเหมาะกับเอาไว้ใช้ในครอบครัวค่ะแล้วก็ไม่แพงมากคุณลูกค้าสามารถแตะต้องได้ผ่อนนะคะ หมื่นสองค่ะคุณลูกค้าขายอยู่ประมาณหกแสนห้าหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสองนะคะ
มือสองตลอดสัญญานะใช่ไหม
อ่าค่ะหมื่นสองตลอดเลยค่ะมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหมื่นสองนะคะท่านใดที่อยากได้รถผ่อนหมื่นสองและเป็น Hyundai H-1 หรือว่าท่านใดอยากดาวเยอะผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนเยอะรีบมาได้เลยนะเพราะว่าคันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรหายากมามาแป๊บเดียวนะถ้าเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะคุณลูกค้า มาแป๊บเดียวนะคะถ้าเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะทีวีนะคะไฟด้านบนนะพี่ขวัญเดี๋ยวตั้งกล้องเข้าไปซูมเลยนะคะ อ่าพี่ขวัญให้ตากล้องซูมเบาะให้ดูนะคะเบาะด้านหลังนะคะใหม่ชัดเจนมากๆค่ะนะคะเพราะมีตำรอยเลยไม่มีรอยไม่มีรอยขี้บุหรี่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็โครเมียมมือจับนะคะของดีลักตรงรุ่นเลยนะ นี่ มาเลย เดี๋ยวเราปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ คุณลูกค้านะคะ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าบางท่านอาจจะใช้งานแค่สองคนด้านหน้า ด้านหลังอาจจะเก็บของแล้วก็สามารถพับได้ เลื่อนรางนะคะ เลื่อนเลยเห็นไหมคะ เลื่อนเข้าไปเลยแล้ววางของสัมภาระได้เลยนะคะ วางของสัมภาระได้เลยนะคะ คันนี้ ออกตัดพรมได้สวยถูกใจพี่ขวัญมากค่ะ ตัดพรมได้ถูกใจ พี่ขวัญมากๆเลยอ่ะ ต้องต้องเก็บไว้เป็นตัวอย่างบ้างแล้วแหละ นะคะหนึ่งไม่นูนขึ้นมาแบบสะดุดเท้าเนาะ
อืม
พรมตัวนี้ดูดีมากๆเลยค่ะ ละเอียดมากๆเลยพี่ขวัญคาดว่าน่าจะแพงนะคะพรมตัวนี้พี่ขวัญไม่เคยเจอ มันเหมือนลายสักถักทอค่ะ ดูแล้วดูละเอียดมากๆเลยนะ
อืม
คันนี้นะคะหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วเรามาดูด้านหลังกันนี้ บ่าซ้ายบ่าขวาของรถ มีชนมีตำหนิไหมเรามาไล่ดูเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์ตนะคะ ไม่มีนะคะไม่มี เอ่อน็อตด้านนั้นนะคะ ตอนนี้ตากล้องกำลังซูมให้ลูกค้าดูเลย ในตากล้องที่ซูมไปกับสิ่งที่พี่ขวัญยืนอยู่ของจริงนะคะ อันนี้คือเราไลฟ์สดนะคะ ไม่มีการตัดต่อนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูตามลายมือตามลายทางที่พี่ขวัญกำลังไลฟ์สดได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าสวยงามมากๆ ขอบยางด้านหลังก็คือกระดูกงูด้านหลังเนี่ย ก็ไม่มีชนนะคะ คุณลูกค้าสื่อถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะนะคะคันนี้นะ โช้คก็สวยค่ะ มีเด้งพอดีเลย ไม่มีแบบ เขาเรียกอะไรนะ
ไม่แข็งกระด้างเกินไป
ไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปเนาะพอดีแล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะคะ
อ่า
มีเซ็นเซอร์ parking นะคะหนึ่งสองสามสี่จุด นะคะเซ็นเซอร์ parking สี่จุดนะคะ คุณลูกค้าตัวหนังสือนะ อันนี้ก็บ่งบอกนะคะว่ารถคันนี้พี่ขวัญว่าน่าจะไม่ยังไม่ได้เก็บสีอาจจะมาเก็บที่เราแล้วกันนะคะ เพราะว่ารถสีดำเนี่ยต้องเก็บสีเนียนๆถ้าไม่เนียนเนี่ย อ๋อมันจะเห็นรอยได้ชัดนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ย นะคะ ชัดเจนค่ะ ไฟทับทิมนะคะ สปอยเลอร์ด้านบนเนาะ
ใช่ครับ
สวยงามค่ะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนินะคะ คุณลูกค้าพี่ขวัญกำลังมองตามนะ คันนี้ดูสวยดูสมบูรณ์แบบนะ เดี๋ยวเราไปด้านหลังอีกทีนึง ไปด้านข้างอีกทีนึงนะคะ มาเลยค่ะ Hyundai H-one นะคะ ข้อดีของเขานะคะ จะเป็นกระจกบานใหญ่ เวลานั่งอยู่ข้างในนะคะ กูรูเขาบอกกระจกบานใหญ่เนี่ยจะทำให้รถเวลานั่งอยู่ข้างในจะทำให้รู้สึกว่ารถกว้างนะคะ ถ้ากระจกบานแคบช่วงเนี้ย อันนี้เอาไว้ฉุกเฉิน นี่คือกระจกฉุกเฉินนะคะ คือเวลา เปิดกระจกไม่ออกหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรเราสามารถเปิดกระจกตัวนี้ได้ฉุกเฉินหรือซื้อของนิดๆหน่อยๆแต่ที่จริงเป็นฉุกเฉินนะ นะคะไม่ได้อเนกประสงค์ขนาดว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอันนี้คือเอาไว้ฉุกเฉินจริงๆนะนะคะคันนี้นะก็ยังเป็น Hyundai ดูดิ นี่คือรถปีสองแต่กระจกก็ยังเป็นของเห็นไหม Hyundai H-1 เห็นไหม นี่ค่ะอีกเห็นไหมคะดูตราเขาก่อน Hyundai H-1 นี่คือกระจกนะคะ Hyundai H-1 นะเห็นไหมดูได้ดูง่ายๆนะคะ อ่าของเขานะ เนี่ยค่ะ Hyundai หมดเลยก็กับบานพวกนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะคะคุณลูกค้านะเนี่ยค่ะสุดเลยนะคะสุดปลายทางเลยใหญ่กว้างค่ะ สมราคาค่ะคุณลูกค้าค่ะหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเดี๋ยวพี่ขวัญขออนุญาตข้ามไปฝั่งนู้น กว้างไหมคะกว้างเนาะอันนี้อาจจะ จริงๆแล้วไม่ใช่เบาะนั่งนะแต่ถ้าอาจจะมีเด็กๆนั่งนั่งก็ได้แต่การแต่มันจะเป็นเบาะอย่างนี้ค่ะ เบาะเอนค่ะ อ่า คืออย่างนี้นะคะขออนุญาตนะคะ คืออย่างนี้นะคะคือนอน คือพาดขานะคะ สำหรับพาดขานอนนะคันนี้นะ นี่เก๊ะใส่ของนะคะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเอ่อน่าจะเป็นพวกเครื่องเสียงทีวีนะคะเนี่ยค่ะเป็นของเขาทั้งหมดนะคะ ของฮุนไดทั้งหมดนะ นี่ค่ะไฟไฟฮุนไดนะต้องมีสตาร์ทถึงจะไอ้นี่นะคะไฟฮุนไดเล่นได้หมดนะคะสีอ่อนสีอะไรได้หมดแอร์ช่วงหลัง แอร์เนี่ยจะแยกแตกต่างจากแอร์ด้านหน้าเลยเท่ากับ เย็นหมดเลยทั้งคันฉ่ำด้วยเตรียมผ้าห่มได้เลยหนึ่งสองสามสามนะคะพี่ขวัญอันนี้เขามีไว้ทำอะไรมีฝั่งเดียวนะ นี่ค่ะ
ทำไมวะ
นี่ค่ะนี่นี่
หัว
เอาไว้สำหรับแขวนของเสื้อผ้าหรือว่าอะไรเวลาไปประชุมหรือว่าอะไรนะคะ
นึกว่าอะไร
ใส่ได้เลยนะเพราะว่ารู้ว่ารู้ไหมว่าอะไรเพราะรถกลุ่มนี้สำหรับแบบ นอนในรถบ้างล่ะดีลงานบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะคืออเนกประสงค์มากๆเลยนะ
แล้วทำไมเขาต้องไว้ฝั่งขวาพี่
ฮะ
แล้วทำไมถึงอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายไม่มี
ส่วนมากคนจะถนัดฝั่งขวา
เพราะฝั่งซ้ายเทียบเทียบเทียบฟุตบาท
เออประมาณนั้นส่วนมากคนจะถนัดนะคะฝากประมาณนั้นนะ เนี่ยค่ะคุณลูกค้าค่ะมือจงมือจับครบหมดเบลเบลครบหมดเดี๋ยวมาดูด้านหน้า
อะไรนะพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะพี่ขวัญบอกเลยนะ
แป๊บนึงเดี๋ยว
คันนี้นะ
แป๊บนึงนะ
ใครได้ไปนะ
ฟังหนังไม่ได้ดูหูฟัง
หนึ่งแหละปีสิบสองสองแหละได้ตัวดีลักสามแหละคุ้มค่าคือได้บอก วี ไอ พี นะคะแล้วราคาพี่ขวัญกล้าพูดเลยราคาปีสองพันสิบสองถูกมากค่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะเดี๋ยวพี่ขวัญพาไปดูด้านหน้านะคะทีวีก็ของศูนย์นะ ทีวีก็ของศูนย์ Hyundai H-1 นะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนมาปรับอุณหภูมิด้วยตัวเราเลยนะคะ เพดานด้านบน ถือว่าโอเคค่ะปี สองพันสิบสอง ไม่ไม่ช้ำนะคะถือว่าไม่ช้ำนะคะคันนี้นะ
รถก็ใหญ่สะอาดกว่าเอาติดพี่ผมอีก
สะอาดค่ะพี่ขวัญบอกนะว่ารถคันนี้ใครได้ไปสะอาดมองในภาพสะอาดไหมพี่ขวัญไม่ได้เอามือถือมา มองในภาพสะอาดมากเนาะ
อืม
โอ้พี่ขวัญชอบลายถักทอตัวนี้มากมา
คนบางคนคนบางคนรถเล็กๆเขายังไม่รู้จักรักษารถเท่ากับคนนี้เลย
หัวหมอน โอ้ดูดิหัวหมอน หัวหมอนนะคะคุณลูกค้านะนิ่มสบายออกแบบได้สบายมากๆเลยก้าวกลับขึ้นรถไม่ต้องเตรียมหมอน
อืม
มีหัวหมอนให้นอนเรียบร้อยนะคะ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวไปดูกัน คันนี้นะอยู่ที่ Hyundai H-1 ตัว Deluxe นะคะปี สองพันสิบสอง นะ มาดูกัน โอ้โห สวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยงามนะคะคันนี้นะ แผ่ด้านหน้านะ คันนี้ ต้องบอกว่า คนใช้งานนะคะ ดู ดึงปุ๊บไฟติดปั๊บนะคะ ดึงปุ๊บไฟติดปั๊บนะคะ อเนกประสงค์ปิดแน่ถ้าเราปิดถ้าเราเปิดกระจกมันก็จะเหมือนให้เรา ไฟส่องหน้า
อ่า
แต่เราเราปิดไฟปิดตามนะคะ
อืม
นะคะดูดิเท่ออกเราปิดปุ๊บนะเก็บค่ะบานใหญ่ค่ะบังแดดบานใหญ่ถูกใจเซลล์นะคะคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนิดนึง คันนี้ อืม ครบนะคะ อันนี้เอ่อเขาเรียกว่ากล้องตัดแสงให้เราโดย
อ่าใช่
เอ่อ
ปรับแสงออโต้
ตัดแสงออโต้ให้เราเลยนะคะ พวกนี้เป็นระบบไฟนะ อันนี้ด้านนี้จะไม่มีนะด้านนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหม
นี่เห็น
โอ้โหนะคะคุณลูกค้าครับ เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บเลยอ่ะขออนุญาตปิดนะคะเดี๋ยวเปลืองเท่จังเลยค่ะ เราขับผู้หญิงเราอ่ะชอบแต่งหน้าในรถนะคะ
อืม
ไม่ต้องไปเอาไฟส่งไฟส่องเลยค่ะใช้ตัวนี้เลย อ่าพวงมาลัยเวลาดูรถช้ำไม่ช้ำนะ พวงมาลัยนะคะเวลาดูรถช้ำไม่ช้ำให้ดูพวงมาลัย เนี่ยค่ะ ถ้ามันใช้งานเยอะ ถ้ามัน เกิดอะไรมาหรือเราจะสังเกตเลยหนึ่งแตกลายงา หรือ พวงมาลัยเปลี่ยนมาหรือ เนี่ยค่ะจะเหนียวจะอะไรอันนี้เดิมๆสวย มันตินะคะฟังก์ชันนะคะแล้วก็เรือนไม้ดูง่ายนะคะเรือนไม้ เหยียบได้ถึงทะลุ โอ้ยเหยียบเลยค่ะอันตรายนะคะเหยียบพอพอควรพอเนาะนะคะด้านหน้า ถ้าในสายตาพี่ขวัญ ถือว่าโอเคหมดไม่มีส่วนกรอบและแตกนะคะถือว่าโอเคหมดทั้งคันนะคะครับพี่ขวัญกำลังมองให้ว่าถ้าคุณซื้อแล้วควรทำอะไรบ้างด้านหน้าไม่มีอะไรตำหนิค่ะเรือนไม้ด้านในก็สวยเห็นไหมคะแปลว่ารถคันนี้แทบจะไม่ได้ตากแดดถ้าตากแดดมุมพวกนี้ต้องเลียไปแล้วเลียแดดไปด้วย ด้านนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะด้านหน้า รถถือว่าสวยนะคะเก๊เก๊โอเคหมดนะคะอ่ะหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท เจ็ดที่นั่ง วี ไอ พี ค่ะที่แน่ๆคุณได้รถคันนี้แน่นอนคือซื้อสดได้เลยไม่มีแวตค่ะ ซื้อสดได้เลยไม่มีแวตท่านใดที่ซื้อ จองวันนี้นะคะจองปุ๊บรับปั๊บโชคชั้นที่หนึ่งเลยอั่งเปาโชคชั้นที่สองลุ้นทองหนักห้าบาทเลยนะคะคุ้มค่ามากๆเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าพี่สวยภายในหรือเปล่า ข้างหน้าโดนอัดมาหรือเปล่า ไปปะทะกับใครมาหรือเปล่า ชนมากับใครหรือเปล่านะคะ ว้าวว้าวเลยจ้ะ ว้าวเลยอะ รถมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ ว้าวเลยจ้ะ คันนี้รถมือเดียวนะจ๊ะคุณลูกค้าขาคันนี้รถมือเดียวค่ะดูเจ้าของเขาละเอียดแค่ไหนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เขาลงลงวันที่ไว้นี่ ข้อดีของคนใช้รถแบบระวังนะแล้วเวลาดูแบตเตอรี่มีไม่มีเวลาไฟส่องเข้าไปจะมีไฟอยู่ในนี้นะอันนี้แปลว่าคนละเอียดนะคะคุณลูกค้าเพราะกลัวลืมว่าแบตเตอรี่ฉันปีอะไรฉันควรเปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะแม้แต่คอนโซลนะคะไม่มีกรอบเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะตัวนี้ก็แพงพี่ขวัญบอกเลยนะ ถ้าตัวนี้แตกด้านหน้าถือว่าแพงเลยนะคะแผงจิ้งหรีดตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้ใหม่ค่ะคุณลูกค้านะ อันนี้ใหม่เลยอันนี้พี่เดี๋ยวถ้า นี่ค่ะนิดหน่อยตรงนี้นะเป็นตามไอ้นี่นิดนึงนะคะถ้าเปลี่ยนได้เดี๋ยวพี่ขวัญเปลี่ยนให้มันแต่มันเป็นสองข้างนะ พี่ขวัญเดี๋ยวพี่ขวัญดูให้ว่าเปลี่ยนได้ไหมนะเอาเป็นว่าถ้าคุณตัดสินใจซื้อตรงไหนไม่ happy มาบอกพี่ขวัญแล้วกันนะแต่พี่ขวัญช่วยดูสิ่งสำคัญเนี่ย ไม่มีเลยไม่มีตำหนิดูแผงไม่มีแตกไม่มีเหี่ยวไม่มีย่นไม่มีกรอบเลยค่ะคันนี้ไม่มีตากแดดแน่นอนแผ่นกันความร้อนคุณลูกค้าค่ะถ้ารถคันนี้ เคยความร้อนพุ่งใช่ไหม เคยปะทุหรือแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรตรงนี้พังหมดค่ะ แผ่นตัวนี้พังหมดอันนี้ ไม่มีรอยเลย แผ่นกันความร้อนตัวนี้ไม่มีรอยไม่มีรอยละลายไม่มีรอยขาดนะคะแม้แต่ด้านในก็ควรดู ดูสิ เดิมมากค่ะ ไม่มีขาดเลยคุณลูกค้า แปลว่าคันนี้บ่งบอกถึงการใช้งาน การดูแล การใส่ใจ ทุกอย่างกิฟดูดิ นี่คือพี่ขวัญยังไม่ได้บิวรถ ยังไม่ได้ปรับสภาพรถนะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนี่ เห็นไงคะ เป็นไงคะ ทุกอย่างเนี่ยฝาพวกนี้ไม่มีกรอบ ฝาพวกนี้เห็นเล็กๆน้อยๆแพงนะ หลายตังค์เนี่ยค่ะ ไม่มีกรอบไม่มีแตกเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ พี่ขวัญกำลังช่วยมองอยู่ว่า ตรงไหนมีตำหนินะคะ ก็ไม่มีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ Hyundai H-1 ที่สภาพสวยแบบนี้นะ หน้าหลังภายในด่วนเลยค่ะ คุณซื้อไปไม่มีผิดหวังดูฝากระโปรง ดูฝากระโปรงนะคะ เนียนตาเลย เนียนตาเลยนะคะ ดูได้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ารถครอบครัวนะ หนึ่งราคาคุณแตะต้องได้ค่ะ ราคาคุณแตะต้องได้นะคะ คุณลูกค้านะ ราคาคุณแตะต้องได้นะคะ
ถอยไปทางนู้นรถมา
โอ้ต้องระวังนิดนึงนะคะอ่ะวันนี้นะคะ พี่ขวัญอยู่กับพี่ขวัญนะคะ เจ้าแม่รถตู้ วันนี้พี่ขวัญเอาฮุนไดเข้าใหม่ เข้าใหม่อะขายยังไม่ได้ลงโฆษณาค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวดีลักนะ เจ็ดที่นั่งนะคะ คันนี้นะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท รับรองคุ้มค่ากับคุณ โอนจองวันนี้ จองปุ๊บรับปั๊บ พร้อมกับลุ้นรับโชค ทองคำหนัก ห้า บาท จองกับพี่ขวัญวันนี้นำส่งให้ถึงหน้าบ้าน การันตีให้เลยว่ารถสวยจริงโดยขวัญเจ้าแม่รถตู้ วันนี้พี่ขวัญฝากไว้หน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และอยากได้รถสวย สวยของพี่ขวัญคืออะไรรู้กันอยู่แล้วเนาะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่ไลฟ์สดให้ดูนะคะ กับพี่ขวัญก็คือต้องไม่มีชน สวยของพี่ขวัญคือต้องไม่มีชน สวยของพี่ขวัญคือต้องไม่มีน้ำท่วม สวยของพี่ขวัญคือแคสซีต้องไม่ปีนสนิมนะคะ สวยของพี่ขวัญคือเลขเครื่องเลขถังต้องไม่มีสนิมด้วยเช่นกัน สวยของพี่ขวัญคือเล่มทะเบียนต้องไม่มีการล้างเล่มมา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเล่มมาและให้ผิดกฎหมายขนส่ง สวยของพี่ขวัญคือรถต้องตรงไปตรงมาไม่มีย้อมแมว ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีคว่ำไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีล้างเล่มนะคะ อันนี้พี่ขวัญยืนยันว่าพี่ขวัญตรวจสอบให้ลูกค้าแน่นอน วันนี้ลาก่อนและขอจองหนึ่งท่าน ขาดอย่างเดียวขาดเจ้าของค่ะ วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ